บะหุ สวัสดีครับฉายเดี่ยวครับวันนี้ฉายเดี่ยวพาทุกคนมาสแต็ก ตำกุ้งสดนะครับผม อืม อืม แบบนี้เลยครับกุ้ง อืม นี่กุ้งสดๆนี่กุ้งสดๆสามตัวเด่นๆ อืม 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 อืม
แซ่บปะ
อืม กุ้งกรอบมาก อืม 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 ขออนุญาตใช้มือฮะ อืม อืม เป็นจะแซ่บแท้วันดีคุณ อะไรคุณ อิ๋วด้วยนะครับผม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กุ้งสดๆเด้งๆแบบนี้ อ่ะ น้ำหูน้ำตาแตก อืม โอ้ยกินจนไห้ ร้องไห้เลย น้ำตาไหล เป็นการกินตำกุ้งสดครั้งแรกที่กินไป ร้องไห้ไปด้วยครับผม <laughs> อ๋อ น้ำหูน้ำตาแตก อ่า ขออนุญาตคำสุดท้ายแล้วไม่ไหวจริงๆ เผ็ดมาก แต่ก็แซ่บมาก ครับผม อ่า ใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฉายเดี่ยวนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่า